โลกนี้มีของกี่หมื่นล้านชิ้น แต่ละชิ้นเนี่ยละเอียดอ่อนอย่างสวยงามและประกอบเข้าหากันมี system ที่มันอยู่ด้วยกันอีกคือ complex เกินกว่าที่จะบังเอิญอย่างแน่นอน พี่กลับรู้สึกว่าพี่ได้ blessing ได้ gift ตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เด็กจนทั้งค่อยๆโตมาเลยเขามีคนบอกว่าโอ้ you มีพรสวรรค์ you มี gift เป็นของขวัญที่ได้มาโดยเราไม่ได้ขอเพราะพระเจ้าให้ ในที่สุดเรารู้แล้วพระเจ้าอยู่กับเรามาเป็นสิบสิบปี ที่เรารู้ว่ามีพระเจ้าแต่พระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าของเราอ่ะแต่พระเจ้าทรงอยู่กับเรามาแต่ไหนแต่ไร พี่ชื่ออมตะหลูไพบูลย์นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าพี่บีก็พี่เป็นสถาปนิกก็ตอนนี้เนี่ย เปิดบริษัทชื่อ Department of Architecture เป็นบริษัทสถาปนิกแล้วก็แต่เราก็ออกแบบงาน interior งาน landscape อะไรอยู่บ้างนะครับก่อตั้งมา 20 ปีละ พี่ก่อตั้งมากับ partner ชื่อคุณทวิตีพี่เป็นสถาปนิกมาก็ถ้านับปีนี้ก็เกือบ 30 ปีละครับผม พี่ว่าเป็นชีวิตที่ เหนื่อยคือจริงๆแล้วอาชีพทุกอาชีพก็เหนื่อยแหละต้องใช้ความรักและ passion เป็นตัว drive อย่างรุนแรงมากที่สุดเลยอาชีพหนึ่งมั้งพี่ว่านะเพราะว่าอาชีพเนี้ย มันกว่าจะได้อะไรมาแต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยมันค่อนข้างยากอาชีพเนี้ยพอตอนเด็กก็จะมีปัญหาลักษณะหนึ่งโตขึ้นก็จะมีลักษณะมีปัญหาที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆตอนเด็กๆก็คือ ใครจะมาให้เราออกแบบของดีๆเพราะเราเป็นดูเหมือนเด็กเรามีประสบการณ์น้อยอันนั้นก็เป็นลักษณะของปัญหาหนึ่งจะหางานยังไงพอโตขึ้นนี่ก็ พอเราเริ่มมีลูกน้องในออฟฟิศเราจะหางานเฉพาะที่ทีมเราอยากจะทำได้อย่างไรแล้วก็ ทำยังไงให้ มีเงินพอที่จะให้น้องๆมีชีวิตกันอย่าง happy โอ้โหทุกงานยากไม่เหมือนกันอย่างบางโครงการอยู่บนเขาอ่ะมันยากเพราะว่า setting มันลำบากบางงานยากที่เจ้าของโครงการเป็นคนต่างชาติบ้างไม่เข้าใจ culture ของการออกแบบในลักษณะนี้บ้างเปลี่ยนใจบ่อยแล้วก็บางงานก็ยากที่การก่อสร้างยากบางงานงบน้อยอะไรต่างๆทุกงาน มี อุปสรรคให้ก้าวข้ามหมดเลยไม่เคยเจองานที่รู้สึกแบบ smooth เลยครับผมแต่ผมว่า เราไม่มองมันเป็นปัญหามันเป็นแค่สิ่งที่ต้องก้าวข้ามไปเท่านั้นเองครับ จริงๆได้ introduction อะเล็กๆเล็กๆเนี่ยมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าพี่เรียนโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนก็จะมี1ชั่วโมงในการฟังนมัสการฟังและร้องเพลงสนุกสนานมีอีกจุดหนึ่งซึ่งผมว่าเป็นจุดที่ทำให้ผมเข้าใกล้ พระเจ้าขึ้นอีกนิดหนึ่งคุณแม่ผมจะมารับพี่ที่โรงเรียนค่อนข้าง late เพราะคุณแม่ทำงานดึกรับแบบ6 โมงทุ่มหนึ่งโรงเรียนสมัยก่อนไม่มีห้องแอร์ที่เดียวที่มีห้องแอร์ที่อยู่ใกล้โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนคือห้องขายหนังสือคริสต์อยู่ที่ข้างหน้าคริสตจักรสืบ เป็นห้องเล็กๆ15 ตารางเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกเย็นรู้ว่าวันนี้แม่มารับดึกก็ไปนั่งอ่านการ์ตูนเป็นการ์ตูนว่าโนอาห์สร้างเรือมีม้ามีหมาอะไรอยู่ในเรืออะไรพันนั้นพระเยซู บอกไซมอนให้เอาอวนลงไปจะได้ปลามาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเรียนรู้แบบเป็นการ์ตูนพูดจริงๆสมัยนั้นนะก็จะรู้สึกว่าเป็นนิยายแต่ก็ทำให้เราคุ้นเคยกับความคริสเตียนทีนิดทีนิดเหมือนเมล็ดที่ฝังเอาไว้ฮะรอวันที่มันโตเป็นเรื่องของเหตุผลเข้มๆพี่ไม่ค่อยถนัดพี่เป็นคนที่มาทางความรู้สึกซะมากกว่า step ถัดไปที่ทำให้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นคือพี่ตามเพื่อนพี่ไปโบสถ์สืบ เริ่มจากไปโบสถ์สืบครับก็ พอไปปั๊บก็โห สวย setting สวยอบอุ่น ในแง่ของเป็นดีไซเนอร์เนี่ยก็อย่างแรกรู้สึกเฮ้ยอบอุ่นคล้ายๆกับเป็นบ้าน ทุกคนที่มาเนี่ยมีป้ามีน้าต่างๆก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ก็ทักทายกันแต่ก็ขณะที่ฟังเทศนาเนี่ยพูดตรงๆไม่รู้เรื่อง เพราะว่าไม่มีพื้นฐานเยอะพอ จนกระทั่ง เจอโควิดโบสถ์ก็ปิดเราไม่มีโอกาสที่จะเข้าโบสถ์ต่อไปทีเนี้ยก็เลยดูตาม YouTube ไปเรื่อยๆตาม อาจารย์ต่างๆผู้เทศต่างๆก็สนุกดีแต่ที่พูดมาเนี่ย ถึงแม้พี่จะยังไม่ได้เป็นคริสเตียนมาแต่ไหนแต่ไรแต่พี่รู้สึกเสมอว่ามีพระเจ้า รู้สึกมาแต่ไหนแต่ไรเพราะพี่รู้สึกว่าโลกนี้สวยงามเกินกว่าที่จะบังเอิญเกิดขึ้นมาเป็นอย่างนี้ ดอกไม้ที่มีความละเอียดของกลีบ ผีเสื้อที่พอเป็นหนอนสีหนึ่งพอเปิดออกมาเป็นอีกสีหนึ่งอย่างละเอียด ปลาที่อยู่ใต้น้ำเรืองสวยงามคือทั้งหมดนี้มันไม่ใช่สิ่งบังเอิญพี่เลยรู้สึกมาตลอดว่ามี creator ครับ
ด้วยความที่เราเป็นสถาปนิกด้วยป่ะ
ใช่ครับผม
เพราะเราสร้างเองทุกอย่างเองกับมือว่าแบบ มันไม่คงไม่มีอะไรแบบเหมือนอยู่ดีๆแบบลอยมาจากฟ้าหรือว่าเกิดจากความว่างเปล่า
ใช่ใช่
ได้ถ้าไม่มีใครสร้าง
ใช่เลยเพราะว่าแบบ ด้วยมือของมนุษย์อย่างเราเนี่ยกว่าจะทำอะไรมาให้สวยดีสักอย่างหนึ่งก็ยากแหละเก้าอี้หนึ่งตัวเก้าอี้ตัวนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ต้องใช้ effort มากมหาศาลแต่ โลกนี้มีของกี่หมื่นล้านชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยละเอียดอ่อนแบบอย่างสวยงามและประกอบเข้าหากันมี system ที่มันอยู่ด้วยกันอีกคือ complex เกินกว่าที่จะบังเอิญอย่างแน่นอน พี่ก็เลยคิดว่า มีพระเจ้า เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้จะรู้สึกว่าเป็นพระเจ้าของคริสเตียนไม่ใช่พระเจ้าของพี่เพราะว่าพี่ไม่ใช่คริสเตียน ไม่เกี่ยวกัน แต่จริงๆเนี่ย พี่กลับรู้สึกว่าพี่ได้ blessing ได้ gift ตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เด็กจนทั้งค่อยๆโตมาเลยเพราะมีคนบอกว่าโอ้ you มีพรสวรรค์ you มี gift เป็นของขวัญที่ได้มาโดยเราไม่ได้ขอเพราะพระเจ้าให้ ในที่สุดเรารู้แล้วพระเจ้าอยู่กับเรามาเป็นสิบสิบปี ที่เรารู้ว่ามีพระเจ้าแต่พระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าของเราอ่ะแต่พระเจ้าทรงอยู่กับเรามาแต่ไหนแต่ไร แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ รู้สึกว่าจะ convert นะเหตุการณ์หนึ่งที่แบบว่าเปลี่ยนเลยคือว่า2 ปีกว่า3 ปีแล้วคุณแม่พี่ล้ม ตรงบันไดแล้วศีรษะไปฟาดกำแพงแล้วก็เข้า ICU พอเข้า ICU คืนนั้นพี่ก็รีบตามไป ICU เนี่ย หมอมาเข้า MRI แล้วบอกว่ามีเลือด ออกมาอยู่นอกกะโหลก หมอจะทำการเปิดกะโหลกให้ได้ ซึ่งคุณแม่พี่อ่อนแอมาก ถ้าเกิดต้องเปิดกะโหลกตอนนี้พี่ว่ามันโอ้โหมันทำใจไม่ได้เลยแล้วหมอก็บอกว่าแบบถ้าเปิดแล้วยังไงก็ไม่รู้แล้วนะ พี่ก็อธิษฐานเลยไปหาห้องเงียบๆอธิษฐานเลยแบบ พี่รู้แล้วนะว่าตอนนั้นพระเจ้ามีแล้วพระเจ้าอยู่กับพี่พระเจ้าช่วยแม่พี่ด้วย ยังไงก็ไม่อยาก ผ่าตัด พระเจ้าช่วยอะไรหน่อยครับ แล้วพี่บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณแม่ หาย อย่างเร็วๆเนี่ย พี่จะเป็นลูกพระเจ้าละ แล้วก็ปรากฏว่าพี่ทำการเปลี่ยนโรงพยาบาลมีคุณหมอท่านอื่นมา MRI ต่างๆแล้วก็มาบอกว่าไม่ต้องผ่าเลย วางทิ้งไว้แหละเดี๋ยวเลือดจะแห้งไปเองแล้วก็ คุณแม่พี่ดูแย่ๆมากอยู่วันสองวันแล้วก็ค่อยๆเป็นปกติขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้เกือบปกติแล้วคือ โห คือสำหรับพี่พี่รู้สึกว่าตรงนั้นเป็น miracle เลยจากภาพนั้นที่ คุณแม่มือสั่น อยู่จนกระทั่งอ่ะ ปกติละกินข้าวได้เยอะเหมือนเดิม ก็เลยรู้สึกแบบใช่แล้วล่ะพี่ก็สัญญาแล้วว่าเดี๋ยวพี่จะเป็นคริสเตียนครับ5 ธันวาเมื่อ2 ปีครึ่งที่แล้วเนี่ยโควิดเริ่มหายคนเริ่มกลับไปโบสถ์ได้แล้วก็ตอนนั้นพี่กับเพื่อนก็เลยไป Church of Joy อาจารย์ธงชัยก็พูดขณะที่หลังจากนมัสการแล้วว่าถ้ามีใครสนใจอยากจะบอกว่าเราเป็นลูกพระเจ้าก็ให้ยกมือขึ้นมาพี่ก็รู้สึกแบบเฮ้ยใช่เลยพี่สัญญากับพระเจ้าไปแล้วนี่พี่ก็ยกมือทันทีแล้วก็ไปรับเชื่อ ปรากฏว่ามีไลน์มาจากโบสถ์เน็กซัส ชวนให้พี่ออกแบบโบสถ์เน็กซัสที่ศาลายา ไลน์นั้นอะมาตอนบ่าย 2 โมงคือผมเพิ่งรับเชื่อไป2 ชั่วโมงอะมีไลน์มาให้ผมออกแบบโบสถ์ซึ่งในฐานะสถาปนิกเนี่ยผมอยากออกแบบสิ่งที่เกี่ยวกับสังคมและศาสนามานานมากแล้วแต่ไม่มีใครอ่ะจะติดต่ออมตะคนนี้ให้ออกแบบงานลักษณะนั้นหรอกเพราะว่าภาพลักษณ์เขาก็จะแบบอมตะคนนี้ออกแบบ สิ่งที่หรูหราหน่อยเป็นโรงแรมรีสอร์ทหรือก็ community mall ที่สนุกสนานไม่น่าจะมีใครคิดได้เลยว่าจะติดต่อผมหน้าอย่างเงี้ยมาทำอะไรที่เกี่ยวกับโบสถ์วันผมบอกว่าผมเป็นคริสเตียนปั๊บพระเจ้าก็บอกเลยว่า ได้เตรียมไปแล้วไง ได้ทำแล้วนี่ เลยรู้เลยว่าแบบ สิ่งที่ พัฒนามา ศึกษามาและได้มาเนี่ยมาเพื่อ จะมาทำงานของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ ดีมากนะครับเพราะว่า มันเหมือนกับเป็นการให้ goal ในชีวิตอ่ะให้จุดประสงค์ ในชีวิตทาง professional อ่ะมากมากขึ้นและชัดเจนขึ้นไปอีก ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่ผมเป็นลูกพระเจ้าใครถามว่ามี goal ในชีวิตยังไงผมก็ตอบคำตอบเดียวซึ่งผมคิดอย่างนั้นจริงๆคือผมจะเป็นสถาปนิกไทยที่ดีให้คนทั้งคนในประเทศและนอกประเทศเห็นว่าสถาปนิกไทยในประเทศเล็กๆเนี่ย ทำงานพอใช้ได้แล้ววะ แต่พอผมเป็นลูกพระเจ้าแล้วผมอยากจะเป็นคริสเตียน architect ที่ดี ที่ทำงาน ดีไม่ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับคริสเตียนหรือไม่ก็ตาม
เป้าหมายชีวิตชัดเจนขึ้นแล้วก็ เหมือนรู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร
ใช่ชัดมากเลยครับ รู้ว่าเกิดมาเพื่ออะไรเพราะว่าพระเจ้าทรงเตรียมผมมาอยู่เรื่อยๆพอเราไปเที่ยวไปอะไรเนี่ยผมเพิ่งไปเที่ยวมาเนี่ยเวลาเห็นศาสนสถานหรือประติมากรรมหรือ painting ที่ artist เนี่ยเขาทำเพื่อเชิดชูพระเจ้าเพื่อเผยแผ่เรื่องของพระเจ้ามันรู้สึกอิ่มเอิบมาก อิ่มเอิบมาก ผมไม่สามารถเทียบกับพวกเขาได้หรอกผมไม่สามารถเทียบกับ painter คนนั้น sculptor คนนั้นหรือ architect สมัยนั้นคนนั้นได้หรอกแต่ว่า เวลาผ่านไป700ปี 1,000 ปี 1,500 ปี ผมก็ยังต้องบินไปเพื่อไปดูงานนั้นๆเป็นการไปดูงานที่ คนที่รักพระเจ้าทำเพื่อพระเจ้าผมรู้สึกโอ้โห ตายไปตั้งนานแล้วเนี่ยแต่งานเนี่ยยังอยู่แล้วคนก็ยังตามไปดูแบบ เจ๋งจริงๆ
งานล่าสุดที่พระเจ้าเรียกให้ทำละกันก็คือกางเขนของที่โบสถ์ซีเจแห่งนี้
ทีมงานก่อสร้างของโบสถ์ CJ ที่พอรู้ผมเป็นสถาปนิกเนี่ยก็เลย ชวนว่าบีมาออกแบบกางเขนที่อยู่ข้างหน้าตึกสักหน่อยไหม ผมก็โอ้ยินดีเลยแบบรอเลย ทีนี้นะพอเข้าไปทำก็เลยรู้สึกแบบนอกจากกางเขนเนี่ยผมขอทำผิวอาคารด้วยได้ไหมเพราะว่าผิวอาคารเนี่ยก็จะเป็น background ให้กับกางเขนทางทีมก่อสร้างแล้วก็ทีมงานของโบสถ์ก็ยินดีคราวนี้ผมก็จัดเต็ม แล้วก็ทำ presentation แบบจริงจังแล้วเวลาคิดเนี่ยเราไม่ได้คิดแง่ความสวยงามอยู่อย่างเดียวผมอยากจะให้สถาปัตยกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คน สงสัยและถาม ในสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมพยายามจะซ่อน ระบบความคิดหรืออะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับไบเบิล เข้าไปอย่างเช่นผิวอาคารที่เป็นสีขาวเพื่อเป็น background ให้กับตัวกางเขนเนี่ยก็มีความเป็นสามมิติที่คล้ายๆกับผ้าม่าน ซึ่งผ้าม่านเนี่ย เวลาผมอ่านไบเบิลผมก็จะรู้สึกแบบผ้าม่านเนี่ยมีความสำคัญกับ connection ของมนุษย์และพระเจ้ามากเป็นผ้าม่านของเต็นท์ tabernacle เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นทั้งสิ่งที่ divide คือแบ่งพระเจ้าและมนุษย์และขณะเดียวกันเป็น connection ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์และเมื่อ พระเยซู ถูกตรึงกางเขนและสิ้นพระชนม์ไปผ้าม่านก็ขาด เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าผ้าม่านเนี่ยมี symbolic meaning อยู่ก็เลยให้ผิวอาคารเนี่ยเป็นสามมิติที่คล้ายกับผ้าม่านครับแต่ตัวกางเขนนี่แหละ เป็นสิ่งที่ใช้พลังและความคิดเยอะมากครับ คือพยายามจะซ้อนระบบความคิดไว้หลายๆ meaning หลายๆ level เลยอย่างแรกเลยคือกางเขนเนี่ยจะทำจากวัสดุซึ่งวัสดุใสเพราะผมรู้สึกว่า ในความคิดของผู้รับเชื่อใหม่อ่ะจะรู้สึกอยู่เสมอว่า อยากเห็นพระเจ้าอยากรู้พระเจ้า มีจริงเป็นตัวตนหรืออะไรสักอย่างอยากเห็นอยากรู้สึก physical อะครับ แต่ว่า เราจะไม่เห็นเราจะเห็นไม่ได้ แต่ว่าเราจะรู้สึกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกางเขนเนี่ยก็เลยเป็นวัสดุใส นะครับโดยที่ว่า เราใช้วัสดุพิเศษมีคุณภาพของความเป็น dichroic คือเมื่อแสงผ่านวัสดุนี้จะปล่อยสเปกตรัมแบบหนึ่งผ่านไปและสเปกตรัมตรงข้ามออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยแสงที่เกิดเนี่ยก็จะแบบสีคล้ายๆกับจะเป็นสายรุ้งทีเดียว ซึ่ง รุ้งเนี่ยมีความหมาย ว่าเป็น symbolic ของพันธสัญญาที่พระเจ้ามีกับมนุษย์ว่าพระเจ้าจะไม่ให้เกิดมีน้ำท่วมโลกอีกต่อไปและจะดูแลมนุษย์และสัตว์ต่างๆทุกครั้งที่มนุษย์ แหงนหน้าไปเห็นสายรุ้งบนฟ้าให้ระลึกถึงพันธสัญญาที่พระองค์มีต่อมนุษย์ ก็เลยให้กางเขนเนี่ยในเวลาที่มีแสงเนี่ย ก็จะเห็นความเป็นสายรุ้งออกมาครับ และถ้าเกิดว่าสังเกตเนี่ยโปรไฟล์ของกางเขนที่อยู่ข้างหน้าโบสถ์เนี่ยอาจจะมีโปรไฟล์ที่ถ้าดูบางมุมเนี่ยจะคล้ายกับว่ามี องค์เยซูถูกแขวนห้อยอยู่ฮะแต่ถ้าในบางมุมก็ไม่เห็นจะเห็นเมื่อมีเงาผ่านมาจะเห็นเป็นเงาคล้ายกับเงาร่างของเยซู เมื่อทำเสร็จไปก็จะมีคนเดินมาถามว่าเอ้ยถ้ามองนี่เห็นเป็นเงาเงา ใช่ไหมใช่ไหมโอ้โหได้เลยก็อธิบายแล้วก็จะมีคนถามอยู่เรื่อยๆผมตอบไปครั้งที่สัก30แล้วมั้งว่าทำไมถึงเป็นสีสายรุ้งก็เป็นโอกาสที่ทำให้เรา เล่าถึงเรื่องราวของพระเจ้าสถาปัตยกรรมที่บอกออกแบบที่เนี่ยก็มีหน้าที่แค่นั้นแหละแค่กระตุ้นความอยากรู้ให้คนถามไม่ว่าคนนั้นอาจจะเป็น คนศาสนาหรือความเชื่อใดก็ตามครับผม มี เหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่ผมรับรู้ได้ว่า พระเจ้าทรงช่วยผมอยู่ตลอด กับการได้มาซึ่งงานออกแบบที่ Church of Joy นี้เวลาออกแบบ ตัวกางเขนเนี่ย ผมรู้อยู่แล้วว่าผมต้องใช้วัสดุเนี้ยซึ่งวัสดุนี้เนี่ยมันมีทั้งทำด้วยกระจกและทำด้วยอะคริลิกถ้าอะคริลิกเนี่ยก็จะถูกกว่าเบากว่าผมก็เริ่มติดต่อหาซึ่งก็จะมีตามเยอรมันหรือตามเมืองจีนซึ่งแน่นอน ด้วยงบประมาณเงี้ยเราคงต้องหาที่เมืองจีนผมก็ไปหาแล้วก็ หาได้หลายเจ้าเลยแต่พอติดต่อไปปั๊บเนี่ยเขาบอกว่าเขาขายทีเป็นคอนเทนเนอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้ที นิดนิดเดียวไม่มีทาง full container ได้เขาบอกว่าเขาไม่แยกขายเด็ดขาด ก็ติดต่อไปไอ้ไปเจ็ดแปดเจ้าที่เคยติดต่อไปปรากฏว่ามีหนึ่งในนั้นแจ้งมาบอกว่าเอ้ยบังเอิญเขามีลูกค้าแล้วลูกค้าสั่งทำแล้วเหลืออยู่15แผ่น และผมอะงานเนี้ยผมคำนวณมาต้องใช้อยู่8แผ่นแล้วเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะซื้อมา2เท่าของที่ใช้เพื่อเก็บเป็น spare 15แผ่นมันพอดีอะ คือ อะไรจะพอดีขนาดนั้นแล้วพระเจ้าก็มาตรงเวลาพอดีเป๊ะ อุปสรรคมี แต่พระเจ้าแก้ให้จะได้รู้ว่า เราอยู่ไม่ได้เองหรอกถ้าไม่มีพระองค์ พอตึกนี้สร้างเสร็จเนี่ยผมก็ ติดต่อหาน้องช่างภาพสถาปัตยกรรม ซึ่งเป็นช่างภาพมือต้นๆหรือมือหนึ่งหรือมือสองของประเทศเลย แล้วก็น้องเขาเป็นแคทอลิกด้วย น้องเขาก็แบบโอ้ยินดีมาช่วย ผมก็บอกเขาว่ากางเขนที่พี่ออกแบบเนี่ย จะมีเอฟเฟกต์ของแสงอยู่3อย่าง อย่างแรกคือเมื่อฟ้าหลัวๆต่อมาเมื่อแสงอ่อนเป็นแสงแรกของวัน แล้วต่อมาเมื่อแสงแรงแรงขึ้น พี่อยากได้ทั้ง3ซีนอย่างนี้ น้องเขามาตั้งแต่แบบตี 5กว่าๆมาตั้งกล้องรอแสงแรก ปรากฏว่าคืนก่อนหน้านั้นเนี่ย ฝนตกหนัก ฟ้าครึ้มมีเมฆเทาทั้งวันเลย แล้วก็พอตอนเช้ามา6 โมง7 โมงฟ้ามืดเลย แล้ว พี่ก็บอกน้องช่างภาพว่าโอ้โหถ้าทางวันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายละ น้องว่างอีกหรือเปล่า น้องเขาก็งานยุ่งมากบอกว่าโอ้โหก็ต้องอีกทีหนึ่งก็ไม่รู้เมื่อไหร่ ผมก็เลยอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเปิดฟ้าให้มีแสงหน่อย สักแป๊บหนึ่งครับ เมฆสีเทาเข้ม ก็แยกกัน แล้วก็ มีแสงเข้ามา น้องเขาตั้งกล้องไว้แล้วก็ถ่ายเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยพี่ได้แล้วแบบฟ้าหลัวแบบได้ละ อีกแป๊บหนึ่งแสงอ่อนมา พอแสงอ่อนมา กางเขนเริ่มเรื่อสีรุ้งเบาๆ น้องเขาบอก ซีนสองได้แล้วพี่ซีนสองได้แล้วพี่ และอีกแป๊บเดียว แสงก็แรงมา ก็ได้เงาทอด สีชัดๆจัดมา แล้วพอน้องก็ถ่ายเสร็จน้องก็บอกว่าเสร็จแล้วพี่ปะเราเข้าไปถ่ายข้างในกันต่อ ขณะที่พูดเสร็จนั้น ท้องฟ้าก็ปิด ถ้าไม่ใช่พระเจ้าใครจะเปิดเมฆได้ เป็นการบอกว่าที่ทำไปทั้งหมดพระองค์เห็นหมดเลย พระองค์ทรงเห็นและ support เราตลอด ถ้าเรามีปัญหาอะไรก็อธิษฐาน แน่นอนคงมีสิ่งที่ได้บ้างและไม่ได้บ้าง แต่สิ่งที่ไม่ได้ พระองค์ก็ทรง ตั้งใจให้ไม่ได้นั่นแหละ เพื่ออะไรก็คงจะต้องไปดูกัน สถาปนิกคือคนออกแบบสิ่งที่เป็น physical เห็นเป็นวัสดุเห็นเป็นอะไร แต่พอมางาน Church of Joy เนี่ยเป็นงานแรกที่ใช้ความรู้สึกจริง ๆ ว่าออกแบบให้เกิดความรู้สึก แล้วมันดีมากเลย เอาล่ะ เราจะอยากให้ความรู้สึก ขลัง อยากให้ความรู้สึก ซึมซึมคือปรากฏว่าโจทย์ที่เราเขียนเองเวลาจะเริ่มออกแบบเนี่ยอย่างเช่น ในห้องนมัสการเนี่ยผมได้รับมอบหมายให้ออกแบบตัวผิว แล้วก็ตัว กางเขนที่อยู่ข้างใน ผมก็ คุยกับ lighting designer ว่าเราอยากจะให้มีซีนของแสงเนี่ยยังไงบ้าง บางทีเราอาจจะอยากให้สุดแบบ อลังการ เหมาะกับเพลงนมัสการที่แบบกำลังกระหึ่ม แต่บางทีนะอยากได้ เงียบนิ่งมืดมากๆ dim มากๆเพื่อให้เกิดความซาบซึ้งจริงๆให้คนฟังฟังเพลงนมัสการ แล้วฟังทีละคำทีละคำมันไม่เหมือนกับการออกแบบให้เกิดภาพให้เกิด perception ของสถาปัตยกรรมมันเป็นคนละเรื่องเลยผมว่างานนี้ต้องยอมรับว่าเป็นงานแรกๆอาจจะเป็นงานแรกจริงๆที่โจทย์หลักๆคือการสร้างความรู้สึก สันติสุข คือไม่ต้องกลัวอะไร ไม่ต้องกลัวอะไรคือ ตอนนี้ผมไม่กลัวตายเลย ผมรู้ว่าถ้าผมตายผมจะไปไหน การที่ว่ารู้ว่า ชีวิตนี้ ไม่ต้องห่วงว่าหลังจากตายแล้วไปไหนเนี่ยโอ้โหมันปลดล็อกเลยครับ ชีวิตดำเนินง่ายมาก สงสัยอะไร ถามไบเบิล แต่ต้องยอมรับผมไม่มีความรู้เยอะก็ถามคนที่รู้เรื่องไบเบิลเยอะๆว่าไอ้อย่างนี้อย่างนี้ situation นี้เนี่ย ในไบเบิลจะแนะนำว่าอะไร ครับ บางทีก็ได้คำตอบบางทีก็ไม่ได้คำตอบถ้าไม่ได้คำตอบก็อธิษฐานครับ
ชีวิตของพี่บีเป็น ผลงานการทรงสร้างคือแต่ก่อนเราเป็นผู้สร้างใช่ไหมแต่ตอนเนี้ย แบบวันที่เรารู้ว่าเราเป็นผู้ถูกสร้าง โดย พระเจ้าผู้สร้าง
โอ้ภูมิใจมาก ครั้งแรกที่รู้สึกอย่างนั้นคือเมื่อมีโอกาสได้ involve กับงานNexus ที่ศาลายาและอาจารย์สลัน แคป ไบเบิลมาส่วนหนึ่งแล้วส่งมาให้ ผมจำชื่อเป๊ะๆไม่ได้เบซาเอลอะไรประมาณนี้อยู่ในอพยพนะครับคือคนที่พระเจ้าทรงให้มีความรู้และ skill ในการมาทำเต็นท์ แล้วอาจารย์สลันก็ cap มาให้ผมบอกว่า อาจารย์คิดว่า ผมก็เหมือนเบซาเอล ในไบเบิลนี่แหละพระเจ้าก็เตรียมผมมาไว้ให้ทำสิ่งนี้อยู่ โอ้รู้สึกดีมากเพราะว่า ไม่ได้มีคนมากมาย ที่ได้โอกาสนี้ คือในประเทศไทยก็มีสถาปนิกหลายๆท่านที่เป็นคริสเตียนนะแต่ผมโชคดีผมได้พรสวรรค์ผมได้โอกาสที่พระเจ้าให้มาตลอด ให้ผมพอมีผลงานที่ทำให้คนพอจะเชื่อฟังเชื่อถือเชื่อมั่น ชวนมาทำอะไรที่ดีๆครับแล้วผมก็เชื่อว่าผมจะใช้สองมือเนี้ย ต่อไปจนไม่อยู่ เพื่อให้คนทั่วไปไม่ว่าเป็น นักออกแบบหรือคนความเชื่อไหน เห็นว่างานดีๆที่ทำโดยสถาปนิกคริสเตียนเนี่ย มันมี สถาปัตยกรรมมีสิทธิ์ที่จะเป็น tool เป็นเครื่องมือที่ดึงคนมาเพื่อมารับรู้เรื่องราวของพระองค์ นี่คือโรผมมีแค่นี้ผมไม่สามารถ เทศได้ผมไม่สามารถพูดให้คน เข้าใจไบเบิลและมาเชื่อได้นั่นพระเจ้าไม่ได้ให้ผมเป็นอย่างนั้นพระเจ้าให้ผม ออกแบบนี้แหละให้ดี และ hopefully ดึงคน เข้ามารู้จักพระเจ้า แค่นั้นเลย โรผมของชีวิตที่เกิดมามีเท่านั้น
ได้ค้นพบเหมือนกับวัตถุประสงค์ในชีวิตที่พระเจ้าสร้างเรามา เพื่อให้เราสร้างงานที่ทำให้คนรู้จักพระเจ้า
ใช่ ชัดมาก ชัดมากเคลียร์มากและก็คิดว่า ก็จะทำไปจนตายแล้วก็ไปอยู่พระองค์ อยากทำสถานที่เผาศพคริสเตียน จริงๆนะนี่เป็นสิ่งที่อยากทำก่อนตายจริงๆและถ้าทำได้นะจะให้ตัวเองถูกเผาในที่นั้นเพราะผมรู้สึกแบบงานศพคริสเตียนคือ ดีใจด้วยนะคุณไปอยู่พระเจ้าแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย setting ในการส่งอารมณ์เนี่ย สถานที่เผาศพเนี่ยควรจะเป็นสถานที่ที่ฮีลใจของคนที่รู้จักเขา และเป็นการส่งให้เขาไปอยู่กับพระองค์รู้สึกแบบอยากทำมากเลย เป็นโปรเจกต์ ที่อยากทำที่สุดในชีวิตอยู่ตอนนี้ครับ